อยากให้ท่านช่วยเล่าว่านวัตกรรมการศึกษามีความสำคัญยังไงในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ครับ
ผมคิดว่า วันนี้การศึกษาเนี่ยถ้าคือเครื่องมือในการสร้าง มนุษย์ให้เป็นบุคคลที่มีความสมบูรณ์ หรือเรียกว่าการศึกษาคือการสร้างคนให้มีความเจริญ
ถ้าจะให้พัฒนาผู้เรียนนะครับให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงนั้น นวัตกรรมที่สำคัญ สื่อสิ่งประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีที่สำคัญที่มา support การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ จะต้องได้เร่งรัดให้มีการ พัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันครับ
นวัตกรรมมันเกิดขึ้นอย่างหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมด้านการเรียนการสอน เช่น เกิดจากเทคนิควิธีการเรียนการสอน และนวัตกรรมที่เกิดจากผู้เรียนเอง ก็คือนักเรียนคิดค้นออกมาเป็นวิธีการเรียนของเขา หรือวิธีการจัดกิจกรรมของเขา หรือวิธีการ ดำเนินการที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการเรียนการสอนของเขาอะครับ
สำหรับพี่คิดว่านวัตกรรมทางการจัดศึกษาเนี่ยมีความสำคัญมากในการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 เพราะว่าการจัดการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยในยุคนี้เปลี่ยนไปทีนี้เราต้องปรับวิธีการเรียนเปลี่ยนวิธีการสอนคือสอนให้คิด นะคะสอนให้แก้ปัญหา เราต้องให้เขาคิดวิเคราะห์เองได้ด้วยค่ะอันนี้มีความสำคัญมากในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
จริงๆแล้ว ความเป็นนวัตกรรมเนี่ยค่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องได้มาจากเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ประมาณนี้ค่ะ เหมือนเราใช้ภูมิปัญญาใช้สิ่งที่เรามีอยู่รอบตัวนี่แหละ นำมาสร้างนวัตกรรมก็ได้สิ่งเล็กๆที่ช่วยแก้ปัญหาชีวิตเราหรือชีวิตคนอื่นหรือสังคมรอบข้างเล็กๆน้อยๆสิ่งนั้นก็คือนวัตกรรมละค่ะ
ตัวที่เด็กจะพัฒนาตัวของนวัตกรรมของการจัดการเรียนรู้เนี่ยให้เขาเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของ Thailand 4.0 ก็คือในเรื่องของการที่เขามีนวัตกรรมเขาคิดได้เริ่มนวัตกรรมแล้วเขาสามารถสร้างนวัตกรรมใช้ในการประกอบอาชีพและก็ชีวิตประจำวันของเขาได้ค่ะ
สำหรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันแบบนี้ครับท่านครับหน้าตาหรือว่าลักษณะสำคัญของนวัตกรรมการศึกษาที่เราจะเอามาใช้แล้วมันเกิดผลเนี่ยมันควรจะมีลักษณะยังไงครับท่าน
ผมคิดว่านวัตกรรมเนี่ยที่จะเหมาะสมกับยุคสมัยเนี่ยไม่ได้หมายว่าเป็นสิ่งใหม่เสมอไป นวัตกรรมจริงๆอาจจะเป็นของโบราณหรือสิ่งที่เป็นเคยทำแก้ปัญหาได้ในอดีต มันก็น่าจะเป็นนวัตกรรมเช่นเดียวกัน
นวัตกรรมใหม่ที่ผมมองว่าจะต้องสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลนะครับและตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงก็คือการจัดการเรียนในรูปแบบของ Active Learning นะครับ
ถ้าจริงๆนวัตกรรมที่จะเหมาะสมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของAR VR นะครับเป็นตัวตระกูลนั้นมากกว่าที่ใช้เหมือนโลกเสมือนจริง
แน่นอนที่สุดถึงผู้เรียนหรือตัวนักเรียนเนี่ยน้องๆนักเรียนเนี่ยก็จะสร้างสรรค์นวัตกรรมของตนเองได้ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ว่าเป็นนวัตกรนะคะตามมุ่งหวังของประเทศไทยเราหรือว่าทั่วโลกในปัจจุบันนี้อยากจะสร้างนักคิดเพื่อเป็นนวัตกรนะคะ
ความเป็นนวัตกรนี่คือ มันเกิดขึ้นจาก นวัตกรรมด้วย นวัตกรรมเป็นตัวสร้างนวัตกร แล้วนวัตกรเนี่ยก็จะเป็นคนสร้างนวัตกรรม ซึ่งผู้เรียนเนี่ยจะเป็นผู้ที่ ได้รับองค์ความรู้จากที่ทางโรงเรียนได้พัฒนาอย่างรอบด้านอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จนนักเรียนเนี่ยสามารถสร้างนวัตกรรมได้ นวัตกรรมเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ก็ได้ค่ะ จนเขาเนี่ยถูกพัฒนาเป็นนวัตกรได้ค่ะ
หน้าตาของนวัตกรรมเรื่องของการจัดการศึกษาใช่ไหมคะ เราก็มองว่าถ้ามองในตัวของนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน เรามองอันดับแรกคือครูค่ะ เราคิดว่าครูจะต้องมีเรื่องของนวัตกรรมที่เปลี่ยนเรื่องของการสอนไปนะคะ ให้เข้ากับยุคสมัยของเด็กกับการเรียนรู้ของเด็ก
เราพูดถึงโรงเรียนนวัตกรรมเมื่อก่อนเราจะคิดถึงโรงเรียนที่มีเทคโนโลยีระดับสูงๆมากมายอะครับแต่ในยุคปัจจุบันนะครับคำว่าโรงเรียนนวัตกรรมในภาพที่ท่านมองเห็นอยู่อะครับมันจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าอย่างนี้นะคือถ้าบอกว่าสถานศึกษามันคือโรงงานผลิตคน นั่นก็หมายความว่าโรงงานเนี่ยมันไม่ได้ตั้งอยู่บริบทเหมือนกันทั้งหมดทั่วประเทศ บางโรงงานอาจจะอยู่บนเขาบางโรงงานอาจจะอยู่บนเกาะบางโรงงานอาจจะอยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนวัตกรรมที่จะเหมาะสมกับบริบทมันควรจะเป็นนวัตกรรมที่สร้าง คุณภาพทางการศึกษาให้กับโรงเรียนนั้นได้ และควรจะเหมาะสมกับบริบทพื้นที่นั้น หรือเรียกว่าบริบทเชิงพื้นที่หรือเรียกว่าพื้นที่เป็นฐานในการสร้างนวัตกรรม
จริงๆ ภาพรวมของโรงเรียนนวัตกรรม มันคงจะต้องจำแยกออกว่า 1 เป็นห้องเรียนนวัตกรรมก่อน ห้องเรียนนวัตกรรมจะต้องทันสมัย และต่อไปอนาคตในศตวรรษที่ 21เนี่ยผมว่าห้องเรียนอนาคตเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นการ แค่คิดมันก็สามารถดำเนินการได้แล้ว ส่วนโรงเรียนเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหน ผมว่าโรงเรียนเองจะต้องไม่เป็นรูปแบบที่เป็น อาคารเรียนที่เป็นแบบปัจจุบัน แต่อาคารเรียนนั้นสามารถดีไซน์ตามความต้องการของผู้เรียนได้
การที่เป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม หรือว่า Innovative School นั้น มันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละโรงเรียน แต่ละโรงเรียนจะสร้างนวัตกรรมที่ไม่เหมือนกัน เขาจะมีนวัตกรรมเป็นของตนเอง ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อ แก้ปัญหา ไม่ใช่แก้ปัญหาอย่างเดียว บางโรงเรียนเนี้ยช่วยเติมเต็มศักยภาพผู้เรียนให้ผู้เรียนนั้นเป็นนวัตกรค่ะตรงนี้ค่ะ
โดยสรุปแล้วโรงเรียนนวัตกรรมต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมนะครับทั้งผอ.โรงเรียนทั้งครูทั้งนักเรียนทั้ง คณะกรรมการต่างๆรวมทั้งภาคีเครือข่ายต่างๆต้องให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อน Active Learning โรงเรียนของเราก็จะเป็นโรงเรียนนวัตกรรมโดยสมบูรณ์แบบครับ
ท่านครับขอสั้นๆนิดเดียวครับว่าในมุมของท่านบริบทมีความสำคัญต่อความสำเร็จยังไงครับ
จริงๆเนี่ยตัวพื้นที่มีความสำคัญไหมมีครับเพราะว่าบริบทของประเทศไทยมีความแตกต่างกันโดยบริบทของภูมิอากาศภูมิประเทศภูมิศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยและเกิดนวัตกรรมที่ต่างกันอาจจะเป็นข้อดีที่มาเอื้อกันเมืองหลวงก็อาจจะเอื้อชนบทชนบทก็อาจจะเอื้อเมืองหลวงในการเรียนรู้ต่อกันเพราะมันเป็นสังคมออนไลน์โซเชียลอยู่แล้วครับ
ก็เหมือนที่พวกเราได้ทำกันเนี่ยนะคะสพฐ.เราได้ทำก็คือเราใช้พื้นที่เป็นฐาน แล้วก็ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็คิดแล้วก็นำสร้างนวัตกรรมของตัวเองในการขับเคลื่อนพื้นที่ของตนเองค่ะตรงนี้
แน่นอนผมคิดว่ามนุษย์เราต้องพึ่งพิงสิ่งแวดล้อม ต้องพึ่งพิงธรรมชาติ ต้องพึ่งพิงกับวิถีชีวิต เพราะฉะนั้นตัวนวัตกรรมมันจะต้องสัมพันธ์กับบริบท สัมพันธ์กับเชิงพื้นที่ว่า อะไรที่มากระทบในวิถีชีวิตของเขาอยู่ในขณะนั้น แล้วเขาเจอปัญหาอะไร แล้วพบสาเหตุ ตรงไหน แล้วก็หานวัตกรรมมาแก้ ผมว่านั่นแหละคือนวัตกรรมเชิงพื้นที่ที่เหมาะสม
บริบทของโรงเรียนเนี่ยผมเรียนเน้นย้ำแล้วว่า วันนี้โดย พื้นที่และบริบทของการศึกษาของโรงเรียนของพวกเรามีความต่างกันมากเราต้องยอมรับนะครับโรงเรียนหลายโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนเมืองนะครับมีบริบทมีความพร้อมสูง อีกบางโรงเรียนที่อยู่บนป่าบนเขาบนพื้นที่สูงเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามีความ ขาดแคลนในอีกหลายเรื่องอันนี้คือสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการสพฐ.กำลังที่จะลดความเหลื่อมล้ำเพื่อให้การขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สามารถที่จะดำเนินการไปได้ใกล้เคียงกันคุณภาพการศึกษามันถึงจะได้เกิดทั่วถึงพร้อมกันทั้งประเทศครับ
คำถามสุดท้ายครับท่านครับ ในฐานะเป็นนักบริหารการศึกษาครับความรู้สึกหรือภาพฝัน ของเราอะครับ เราอยากเห็นภาพการศึกษาไปถึงปลายทางยังไงบ้างครับ
ฝันใฝ่ที่สุดในอนาคตคืออยากให้มีการสร้างโอกาสนะครับให้กับ นักเรียนของเราที่อยู่ในบริบทที่อยู่ในรอบนอกหรือจะเป็นหมู่บ้านตามชนบทตาม ป่าเขาในควรได้รับการดูแลคุณภาพให้เท่าเทียมให้ทั่วถึงและผมมั่นใจว่าอนาคต นะครับเด็กไทยจะมีคุณภาพการศึกษาที่ใกล้เคียงกันทั้งประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นพลเมืองโลกที่ มีความสำคัญนะครับสามารถแข่งขันกับเวทีโลกได้อย่างภาคภูมิใจครับ
เราอยากเห็นโรงเรียนเราสามารถ มองย้อนอดีตได้ และปัจจุบันเป็นแบบไหน และอนาคตจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นเด็กเราต้องเก่งเรื่องการวิเคราะห์สังเคราะห์และเปรียบเทียบ เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นครับ
สำหรับภาพฝันของเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นนวัตกรของนักเรียนเนี่ย ดิฉันคิดว่ามีความสำคัญอย่างมากๆ เพราะว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ในการที่จะเติมต่อ การพัฒนาการจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของการสร้างเด็ก เด็กจะต้องรู้จักการใช้เรื่องของนวัตกรรมเป็นนะคะสร้างนวัตกรรมเป็น และก็สามารถที่จะนำนวัตกรรมเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบต่างๆตามปัจจุบันตามสถานการณ์หรือตาม เท่าทันโลก ในปัจจุบันนี้ค่ะ
อยากที่จะเห็นเด็กอะค่ะได้รับการ พัฒนาไปในทางที่ถูกต้อง ทางสร้างสรรค์เป็นพลังบวกให้กับ ประเทศของเราต่อไปประมาณนี้ค่ะ
ภาพฝันของพี่สมพรคืออยากให้เขานำไปต่อยอดนวัตกรรม เพื่อสร้างเด็กไทยของเราให้เป็นนักนวัตกรหรือเรียกง่ายๆถ้าภาษายุวนวัตกรแต่ไม่อยากให้เป็นนวัตกรนะคะหรือว่า innovator เหมือนตามเหมือนของโรงเรียน Innovative School ของเราเนี่ยคือภาพฝันของพี่สมพรค่ะ